ครับสวัสดีครับผมสแคปปี้ครับ มื้อนี้ฝนฟ้าอากาศบ่เป็นใจครับ ได้เสือฮ้องไห้มา จะไปย่างสู่พี่น้องกินครับผม นี่ครับเสือฮ้องไห้ มันเลยติดมันนะครับ ว้าว ครับ มารอไอ้ ทำการหมักกันได้เลยครับผม ครับขั้นตอนแรกครับตำกระเทียมครับ ตำกระเทียมแล้วเอาเนื้อใส่เลยครับ ใส่เกียร์ครับเกียร์ตายังก็ไม่รู้เลยตาจระเข้
คอกก็ได้
ครับผม ใส่เกียร์ครับ ครับประมาณนี้ครับประมาณนี้ใส่เกียร์ประมาณนี้ แล้วก็ อันนี้เป็นผงชูรส ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยบ่ใส่เลยกับบ่แซ่บแล้วก็ กระเทียมอยู่ข้างล่างนะครับกระเทียมบอกไปว่าบอกแล้วล่ะกระเทียมอยู่ข้างล่างครับ
บอกแล้ว
นะครับ หมักเลยครับมือล้างแล้วมือล้างแล้วล้างรถ
โอ้ เสียงดังเนาะมื้อนี้บ่ได้อยู่ทุ่งนา
ไปตรงนั้นครับอยู่บ้านฝนฟ้าบ่เป็นใจ
เสียง รถก็สิดังแน่นะครับ
ครับ เป็นอยู่บ้านนะครับ หอมเหรอหอมเหรอครับ
มักเนื้อนี่มักส่ำนี้พอเด้ครับ
กับหมักทำนี่ครับหมักเนี่ยอย่าไปใส่เครื่องปรุงหลายถ้าใส่เครื่องปรุงหลายมันจะกลบกลิ่นเนื้อแล้วมันจะบ่แซ่บครับ ใส่แค่เกลือกับผงชูรสพอครับการหมักเนื้อย่างเลยมันสิแซ่บโดยตัวของมันเอง
อืม
เนี่ย ไอ้บางคนเขาบ่รู้เรื่องเขาไปใส่รสดีใส่น้ำมันหงน้ำมันหอยนี่ มันก็กลบกลิ่นเนื้อไป บ่ รักษาสภาพเนื้อนะครับเข้าใจบ่ครับ ประมาณนี้ ครับก็ได้ที่แล้วครับก็รอขึ้นไฟย่างเดี๋ยวเชน้องมันดังไฟครับรอกันนะครับ รอติดตาม ต่อไปน้องไซเป็นคนดังไฟครับอยู่กันสองคนครับวันนี้ครับ จักสิเป็นตาเด็กนะครับ คนดังไฟผม
มีกันสองคนครับ ทุกมื้อนั้นหม้อข้าวเปิดมันจังสิมา
ครับ การย่างนี่เขาย่างไฟแบบไหนครับผม
ไอ้ ย่างคันเป็นย่างเนื้อหรือว่าย่างคันเป็นย่างเนื้อนี่เฮาย่างไฟแฮงได้อยู่ครับเฮาสิกินแบบเรเดียมไม่เขาวางสิบ่
<coughs> มีเดียมแร
ไม่ได้ ย่างเนื้อเฮาย่างจั่งซั้นตั่วแต่ว่าคันเป็นย่างหมูสามชั้นคอหมูย่างนี่ต้องย่าง ไฟอ่อนๆ
ครับ
เอาขี้เถ้าใส่ การย่าง
จนกว่ามันจะแหมหมดเลยเด้
แม่นครับ
จังแซ่บ
มันจึงแซ่บ
ยังกรอบเนาะ
ถูกต้อง
ไล่มันออกดีๆเนาะ
แม่นครับ
เป็นเนื้องัวนี่
แต่ว่าเนื้องัวนี่ไฟแฮงเลย
ห้ามสุก เกินไป
สุกมันจะแข็ง
แล้วก็ด้านกินบ่แซ่บ
ทานกับไม้บะทูเด้อทานบ้านผมอะ ตำรวจจะลงเด้อล่ะ
บ่หยอกกันสิบ่หยอก
บ่หยอกซื่อๆดอกตำรวจจะลงเด้อล่ะ
ครับน้องแต้มครับจากพระนครครับเป็นคนดังไฟซอยครับมื้อนี้ โอ้ยเนาะ
หลายวัยรุ่นหลายครับหน้าบ้านผมอะ
ครับ
ว่าต้องว่าหน้าบ้านเบิ้นไฟหลุดตัวเป็นแมนหยัง ฝากถึงเนื้อกันเบิ่งคลิปนี้แล้วอะ
คันเร่งมันค้างแต่อยู่นี่แหละครับมองนี่แหละ ผมไปถามมันจากมืออยู่ปวดเหลียว
เดี๋ยว
โกรธนักเลงเลยสัตว์
รู้จักนาป๋าแค๊ปไหม
โกรธนักเลงมื้อนี้กัน บัดลงคอครับเสียงก็บ่ค่อยดีปานใด การใส่คัน
นี่เรียบร้อย สุกแล้วครับเอ้ยบ่เป็นสุกที่ละ
เริ่มจะติดแล้วครับ
ติดแล้วครับ
เป็นการพักไฟครับตรงนี้ครับ ขั้นตอนการทำแจ่วนะครับทำแจ่วของผมก็บ่ยากครับ นิดหน่อยครับพริกผง ใส่เลย ว้าว 2 ช้อน 3 ช้อนเลยผมกินเผ็ดครับ 3 ช้อน ผงชูรสครับผงชูรส ใส่จนหัวลุกหัวหล่อนหมดแล้วครับ
แนวแซ่บ
แนวแซ่บครับ 1 ช้อน น้ำปลา น้ำปลาครับใส่ ขาดไม่ได้ครับ น้องพรครับดี แซ่บแน่นอน เชื่อผมสูตรนี้ ผมกินแต่ผมเป็นวัยรุ่น
เฮ้ย เท่าเราเดี๋ยวทุกมื้อนี้
เท่าแล้วครับ มักขมหลายขมหน่อยก็ใส่ตามมักเลยครับ แต่สำหรับผมนี่ ขมๆครับ
ผมจะย่างเด้า
ผมย่างเดาพอละ ครับประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวซิมมัน นี่จะได้ประมาณนี้ครับ เอ้ยเขาขวาผม ลืม
ลืมของเสียบ
ลืมขวาดีแล้วขวาไม่เรียนกว่า ไม่เรียนย้ายกว่า
มื้อนี้บ่ได้อยู่นาป๋าแค๊ปครับ
บ่ได้อยู่นาครับ
ครัวไม่เรียน
อยู่ความเรียน ฝนตกฝนตกขอโทษขออภัยด้วยนะ หอมอ่ะ ไปประมาณนี้ครับใส่หัวแล้ว ชิมมึง เดี๋ยวเลยผมลำ ครับรอติดตามนะพี่อย่างเนี่ยนะครับ มานี่แล้วนี่แหละมา โอ้มาแล้วครับผมมาครับน้องฟิล์มครับน้องฟิล์มครับ ครับผม
ครับ
ครับโอ้มีข้าวเหนียวมาพร้อมเว้ย
เอามากินกับเขา
โอ้มา
เอามากินเขาอะครับนี่ มีเมนูยังครับเนี่ย
เสือฮ้องไห้ครับมื้อนี้เสือฮ้องไห้ฝนตกครับ
โอ้ย
โอ้
ผู้ใดผู้มีไฟแล้วมึงมามีไฟตรงนี้เลย ไฟดับ บ่ติดจ้อย
ก็ นี่แหละครับก็เลยโสดอยู่ฮอดซุมื้อนี้ครับ โสดเลยนะ
เออ
ครับโอ้ยย้ายเอื้อนกินข้าว
ยาย
ครับมือพี่ของพระจากพระนครครับผม มาหันกับพระนครเนี่ยครับ
มันทามันเปียก
ตาเหลี่ยมบ่ มันตาเหลี่ยมบ่
ตาเหลี่ยม ตาเหลี่ยม อันนี้ยังครับนี่
ครับ เสือครับ ต่อไปเป็นการย่างเสือฮ้องไห้ครับผม ใส่ไฟเลยครับ ใส่ไฟเลย ใส่ไฟเลยครับ มันเลยครับ มาทีหลังบ่ได้แดกครับ นี่แหละ เอาซ้ำสองก้อนกัน เต็มตะแกรง เอ้ย อย่าบีบ อย่าบีบ
เอาคือว่าสองมัน
เฮ้ย ได้อยู่ ครับผม เพื่อความเต็มตะแกรงครับ นี่ครับ ขาครับอันนี้
เอาละ
ครับ ตอนนี้เริ่มได้แล้วนะครับ
โอ้ ไฟแฮงโพด ไฟแฮงโพด
ครับ ได้เลยครับ ตอนนี้ ครับ ประมาณนี้
เหลืองๆ ครับ กำลังเหลือง
ๆ กำลังเติมน้ำ
โอเค
โอเคครับ หั่นเลยครับบัดนี้ โอ้
ไหวบ่นี่ ไหวบ่
นี่พอดีครับ ฉ่ำๆ ข้างในหน่อยหนึ่ง ฉ่ำๆ ข้างในหน่อยหนึ่ง ประมาณนี้ครับ น้ำกำลังแซ่บเลย ย่างแห้งกว่านี้บ่ได้ครับ ยำบ่ขาด
คันอยากให้นุ่มกว่านี้ต้องใส่อีหยังครับ
ใส่ สูตรของผม ผมใส่สับปะรดนะครับ มันจะเฮ็ดให้เนื้อนุ่มขึ้นครับ ถ้าสูตรคนอื่นไผรู้ก็คอมเมนต์มาเลยครับว่าใส่อีหยังมันถึงจะนุ่ม แต่ของผมอะ สำหรับผมอะ ผมใส่สับปะรด
ครับ
เดี๋ยวครับ
เบิดอยู่นั่นนะครับ นี่ผักแกล้มครับ
เดี๋ยวครับ ครับ อันนี้ไงนี่
มันเผามันครับ
มันเผา
เป็นไงครับ
พักก่อน แต่ว่าปลาเรียบน้องดีนะ
สุดยอด ยอดครับน้องแบงค์ ครับ ตาหวานตลอดเลย ทุกคลิปเลยนะครับ <laughs> ตาหวานตลอดครับ นี่ครับ คุยแจ่วขมๆ กินครับง่ายๆบ้านเฮามีหน่อยกินหน่อยมีหลายกินหลายครับ
นั่นละ
นี่ล่ะ กินคำใหญ่แต่ก็จ่อยคือเก่า ครับนี่ครับบุคคลมาสวยครับ
ไปนั่งก่อนครับ เว้ยสวยไหนมันเด็กแล้ว
อ๋อบุคคลมาช้าครับต้องโดนทำโทษครับ โดยการ กินโบกฮ้อนท้องครับ
บ่พอเด้อนี่ซ้ำนี่
โอ้ยบ่พอกัน
เขาว่าหัวปลาคอนี่อยากได้หัวปลาคอใหญ่ๆหน่อยนะ
เดี๋ยวพอกหัวปลาโดเหรอครับเด็กๆไปเนี่ย
โอ้ ปลาน้ำลึกซะด้วย
นี่
ไม่ได้ฝากคุณ
เอายก
เอาปึ๊บ
จะได้
เอานี่กับแก้มกับแก้มนี่ นะ
นี่ของนั่งบ่ ของแท้วะ บ้านมื้อนี้บ่ได้เป็นตากล้องวะ
นี่แหละ
ผาด
เดี๋ยว
ออกคลิปว่าเขาแล้วออกคลิปว่า
มาซา
มื้อนี้
เขาแล้ว
โอ้ยแย่งงานแล้วครับโดนแย่งงานแล้วครับผม
พลาดวะ เอาแล้ว
มึงดูบอลบอกว่าเดี๋ยวไม่ได้ตัดเองคลิปดิ
แก้ว
ไม่ได้ตัดเอง
แบ่งเบาภาระกันแบ่งเบาภาระกันครับ
พัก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  พักพัก ไปกินทำยังไงเป็นแสบเนี้ย
เนาะ ทำไงอยู่เด้อ
เดี๋ยว
โปมเนี่ย
เดี๋ยวเขาสิว่าเฮ้ยกับข้าวบ่แซ่บเลยต้องกินข้าวโฟมไปก่อนเด้ยูทูบเบอร์เขาสอนมา
แซ่บบ่แซ่บผมยำจนตาผมปวด
โอ้
คือวางสัตว์
อีเละ
มัน หอมหอมหอม
หอมเนี่ย
หอมแก้มผู้สาว
หอมหอมเปีย
หอมต้น
หอมต้น หอมผักเลย
ข้าวเหนียว
แซ่บครับ
เฮ้ยข้าวอะไรสำนัก
งัดเขาเต็มปากเต็มคำกับผัก
หอมมันแก้หวัดดีครับแก้หวัดอากาศแบบนี้ฝนตกฤดูเนี่ยแก้หวัดได้ยังดีเลยครับ เดี๋ยว
สุดยอด
เดี๋ยวคำยังไงพี่น้อง ว้าว
เนื้ออีกเนื้ออีก
ขาว
ยกโป้ยกโป้นะ
เดี๋ยวดิ
ยกโป้เลยครับผม
ของแท้ของแท้
ครับผมครับก็ ตอนนี้เป็นช่วงสุดท้ายแล้วก็เบิดแล้ว ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe หน้าป่าช่องนาป๋าแค๊ปนั่นเลยครับครับผมครับ